สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ เจอกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ครูกิ๊กไม่ได้มาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ครูกิ๊กจะมาสอนวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ เรื่องความแตกต่างนะคะ ระหว่างงานทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนะหยิบสมุดจดศิลปะขึ้นมานะคะอ่าหยิบขึ้นมาพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ทัศนศิลป์หมายถึงอะไรเด็กๆรู้ไหมทัศนศิลป์นะคะ หมายถึงศิลปะที่มองเห็นนะคะ หรือศิลปะที่สามารถสัมผัส รับรู้ ชื่นชมนะคะ ด้วยประสาทตา สัมผัสจับต้องได้นะคะ และกินพื้นที่ในอากาศ เด็กๆรู้ไหมว่าความแตกต่างระหว่างงานทัศนศิลป์เนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนะคะ ก็คืองานจิตรกรรมนะคะ งานประติมากรรม งานภาพพิมพ์นะคะ แล้วก็งานสถาปัตยกรรมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันประเภทแรกกันก่อนนะคะ คืองานจิตรกรรม งานจิตรกรรมคืออะไรนะคะ งานจิตรกรรมหมายถึงการวาดภาพระบายสีนะคะ ที่ถ่ายทอดความงดงามด้วยอารมณ์นะคะ ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ลงบนพื้นระนาบรองรับ เช่นกระดาษนะคะ วาดภาพในกระดาษ วาดภาพในผ้าใบนะคะ หรือว่าในไม้อัด หรือวัสดุอื่นๆก็ได้นะคะ ให้เป็นรูปภาพต่างๆนะคะ โดยใช้ทัศนธาตุต่างๆ สร้างสรรค์ให้เกิดเป็นภาพลวงตา มีความตื้นนะคะ ลึก อ่ะ ระยะใกล้ ระยะไกลนะคะ มองเห็นเป็นภาพสามมิตินะคะ โดยการภาพวาดภาพระบายสีนี้นะคะ มีการแบ่งด้วยนะคะ อ่ะ พูดสรุปง่ายๆ คืองานจิตรกรรมคืออะไรนะคะ งานจิตรกรรมคือการวาดภาพระบายสีนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างผลงานกันนะคะ อันนี้นะคะคือตัวอย่างผลงานจิตรกรรมนะคะ คือการวาดเส้น เด็กๆเห็นไหมภาพเสือตัวนี้นะคะ เป็นการใช้วัสดุสำเร็จรูปที่ปลายแหลมนะคะ ที่มีปลายแหลมนะคะ เช่นดินสอดำนะคะ ปากกาหรือว่าแท่งถ่านเนี่ยขูดหรือวาดรูปออกมาให้เป็นรูปเสือเห็นไหมคะ อ่า โดยใส่ภาพที่มีแสงมีเงานะคะ ทำให้ภาพเนี่ยทำไมมองเป็นมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่สองนะคะ คืองานประติมากรรม ประติมากรรมคืออะไรนะคะ ประติมากรรมคือการปั้นนะคะ การแกะสลักหรือการหล่อนะคะ เป็นการถ่ายทอดนะคะ ความงาม ความรู้สึกนะคะ ออกมานะคะ เป็นรูปทรงสามมิตินะคะ ด้วยวัสดุที่สามารถแปรรูปด้วยการปั้นหรือแกะสลักได้นะคะ เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ขี้ผึ้งนะคะ หรือว่าแม้แต่กระทั่งปูนปลาสเตอร์นะคะ การแกะสลักนะคะ แกะสลักได้หลายที่เลยนะคะ เช่น แกะสลักในไม้นะคะ ในหินนะคะ หรือแกะสลักผลไม้ก็ได้นะคะอ่ะ เป็นต้นนะ หรือการหล่อการเชื่อมปฏิด้วย ปะปะติดด้วยนะคะ โลหะ เป็นรูปทรงต่างๆ แบ่งเป็นประติมากรรมแบบนูนต่ำ นูนสูงนะคะ ถ้าเป็นนูนต่ำนูนสูงก็อาจจะแบบการใช้งานกันคนละแบบนะ แล้วก็ประติมากรรมแบบลอยตัวนะคะอ่ะพูดง่ายๆ คือประติมากรรมคืออะไร คือการปั้นนะคะอ่ะการแกะสลักหรือว่าการหล่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ การประติมากรรมแบบนูนต่ำเนี่ยเห็นไหมอ่ะภาพมันจะนูนมานิดเดียวนะคะ เป็นเป็นภาพนูนต่ำนะ แต่ว่าอันนี้ประติมากรรมแบบนูนสูง เป็นงานปั้นแบบนูนสูง ก็จะเห็นวัสดุวัสดุนั้นน่ะนูนขึ้นมานะคะ ต่อมาอันนี้แบบประติมากรรมลอยตัว เห็นไหมลอยตัวก็คือปั้นออกมาเลยนะคะ เป็นรูปทรงเลย เหมือนนักเรียนจะปั้นรูปช้างอ่ะอันนี้แหละค่ะคือประติมากรรมลอยตัวนะ อ่ะสรุปง่ายๆประติมากรรมคือลายคืองานปั้นนะคะ หรือว่าแกะสลัก งานปั้นแบ่งออกเป็นสามนะคะ คือปั้นแบบนูนต่ำนูนสูง แล้วก็นูน แล้วก็ลอยตัวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ งานภาพพิมพ์ งานภาพพิมพ์คืออะไรนะคะ งานภาพพิมพ์นะคะ หมายถึงผลงานศิลปะนะคะ ที่สร้างสรรค์ผลงานโดยใช้แม่พิมพ์เป็นต้นแบบนะคะ มาทาสีแล้ววางลงบนกระดาษนะคะ หรือวัตถุรองรับอื่นๆ และจึงนำไปเข้าเครื่องแท่นพิมพ์ หรือใช้วัสดุผิวเรียบเช่นหลังช้อน ลูกกลิ้ง ถูกถูหรือกลิ้งลงบนแผ่นผลงานนะคะ ให้ทั่วหรือกดทับรีดสีก็ได้นะคะอ่ะอันนี้นะก็คือภาพพิมพ์ งานพิมพ์เด็กๆเคยเห็นไหมสังเกตไหมว่าถุงกระสอบข้าวสารนะคะ ก็เป็นงานพิมพ์เหมือนกันหรือภาพพิมพ์โดยเขาใช้สีใช้เครื่องไปใช้บล็อกใช่ไหมคะหรือจะเป็นภาพพิมพ์ที่ครูเคยแบบว่าให้เด็กๆไปเก็บใบไม้นะคะ ใช้สีน้ำทาที่ใบไม้แล้วไปพิมพ์ลงในกระดาษก็จะเป็นรูปใบไม้ อันนี้ก็เรียกว่างานภาพพิมพ์เหมือนกันนะคะ ต่อมาอันนี้คือภาพพิมพ์เห็นไหมอ่า <coughs> ภาพพิมพ์ลงในแผ่นไม้นะคะอ่าเหมือนที่ครูเคยบอกว่ามาอย่างถุงขนมเนี่ยก็เป็นภาพเป็นงานพิมพ์เหมือนกัน เขาก็จะมีบล็อกของเขาแล้วก็ใส่เครื่องพิมพ์ไปก็จะได้ลายออกมานะคะ ต่อมางานสถาปัตยกรรมคืออะไรนะคะ หมายถึงศิลปะนะคะ และวิทยาการแห่งการก่อสร้างนะคะ ที่นำมาสร้างเพื่อสนองความต้องการนะคะ ด้านประโยชน์ใช้สอยหรือเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เหมือนเราจะสร้างบ้าน สร้างโรงเรียน สร้างอาคาร พวกนี้นะคะ เป็นงานสถาปัตยกรรมทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อตอบสนองนะคะ ความต้องการของของมนุษย์ของพวกเรานั่นเองนะคะ มีลักษณะเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความงดงามนะคะ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการออกแบบนะคะ และเขียนแบบให้เหมาะสมกับการใช้งาน มีความมั่นคง แข็งแรง แบ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดและแบบปิดนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้นะคะคือตัวอย่างสถาปัตยกรรมแบบเปิดนะคะ แบบเปิดเป็นสถาสถาปัตยกรรมที่มนุษย์สามารถเข้าไปใช้สอยได้นะคะอ่าลักษณะของสถาปัตยกรรมนี้ก็คือมาขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ และลักษณะทางภูมิศาสตร์นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแบบเปิด ถ้าแบบปิดก็จะเป็นแบบนี้ เช่นพระธาตุดอยสุเทพนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะ เป็นสถาปัตยกรรมที่มนุษย์นะคะ ไม่สามารถเข้าไปใช้สอยได้นะคะ คือ ต้องเพื่ออะไรแบบนับถือนะคะ ความเชื่อและความศรัทธานั่นเอง คือแบบปิดนะคะ ก็คือมันจะมีเวลาปิดใช่ไหมคะ บางบางที่นะคะ ก็คือมันมนุษย์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะมันเป็นแบบปิด เราสามารถมองได้แค่รอบนอก แต่ถ้าเป็นแบบบ้านเรานะคะ โรงเรียน อันนี้เป็นแบบเปิด เราสามารถเข้าไปได้นะคะอ่า อันนี้นะคะก็คืองานทัศนศิลป์นะคะ มีความแตกต่างอะไรนะคะ เรามาสรุปกันนะคะอ่าเราเรียนไปสี่ประเภทนะคะ ก็คือจิตรกรรมคือวาดภาพระบายสีนะคะ ประติมากรรมคืองานปั้นงานแกะสลักนะคะ หล่อนะ ภาพพิมพ์ก็คือกดทับนะคะ สถาปัตยกรรมก็คือประกอบต่อเติมหรือว่าก่อสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ วัสดุคืออะไร วัสดุอุปกรณ์ของงานจิตรกรรมนะคะ คือกระดาษพู่กันนะคะ สีอุปกรณ์การวาดภาพต่างๆนะคะ ประติมากรรมก็คือพวกดินเหนียวนะคะ ดินน้ำมัน ปูน โลหะ ไม้นะคะ ภาพพิมพ์นะคะ อุปกรณ์ก็คือแม่พิมพ์ กระดาษพิมพ์ภาพนะคะ สถาปัตยกรรมคืออิฐ หิน ไม้ ปูน โลหะ พวกนี้นะคะ ลักษณะของงานจิตรกรรมนะคะ คือเป็นแบบพื้นระนาบสองมิตินะคะอ่ะ ดวงตาเป็นสามมิติ แต่ถ้าเป็นประติมากรรมลักษณะจะเป็นงานภาพสามมิตินั่นเองนะคะ คือปั้นก็คือเป็นนูนขึ้นมาเป็นสามมิตินะคะ ภาพพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นพื้นระนาบสองมิติ แต่ถ้าดวงตาเป็นสามมิตินะคะ อ่ะแล้วก็งานสถาปัตยกรรมเป็นสามมิตินะคะ ที่มีขนาดใหญ่โตเลยนะคะ ใช้เนื้อที่มากนั่นเองนะคะ ต่อมาให้เด็กๆทำใบงานอันนี้นะคะ หยิบใบงานขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าเปิดไป ใบงานวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ ก็เจอหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆดูภาพนะคะ และระบุว่าผลงานนั้นๆนะคะ เป็นงานทัศนศิลป์ประเภทใดนะคะ ให้ถูกต้อง ภาพแรกเด็กๆคิดว่าเป็นงานทัศนศิลป์ประเภทใดลูก อ่า ถูกต้องจิตรกรรมนั่นเอง เป็นการวาดภาพระบายสีนะคะ ต่อมาอันนี้ล่ะคะ อ่า ถูกต้องประติมากรรมนะคะ คือการปั้นนะคะ หรือว่าการแกะสลักนั่นเองนะคะ อ่า มาแล้วอันนี้ล่ะคะ อ่า พิมพ์ภาพนะคะ พิมพ์ภาพ แล้วก็อันนี้ก็คือ สถาปัตยกรรมนะคะ คือก่อสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ อ่า ก็จบแล้วนะคะ เรื่องการทำใบงานเนาะ แล้วก็สรุปกัน สรุปนะคะคือความแตกต่างของงานทัศนศิลป์นะคะมีสี่ประเภทนะคะมีจิตรกรรมประติมากรรมนะคะอ่าพิมพ์ภาพนะคะสถาปัตยกรรมนะอ่าครูก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะก่อนที่เราจะเจอกันใหม่คาบเรียนหน้าให้เด็กเข้าไปนะคะใน YouTube พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กเข้าไปกดตรงนี้นะคะปุ่มแดงๆว่าติดตามนะคะหรือ Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการเรียนศิลปะและก็วิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะคะช่วงนี้นะคะโควิดก็ระบาดเยอะมากเลยนะคะแถวโรงเรียนเรานะคะแถวบ้านนักเรียนแถวอำเภอสามพรานนะคะครูก็ขอให้เด็กๆนะคะใช้ชีวิตอย่างระวังนะไปไหนก็ใส่แมสนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะอ่าเป็นห่วงสุขภาพเด็กๆทุกคนนะคะอ่าแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้าค่ะบ๊ายบาย